วันนี้จะพาทุกคนไปชมการทำงานของเราอีกหนึ่งวันกันนะคะ เช้าวันนี้ตื่นมานะคะ มีความอยากกินแกงฟักทองอีกแล้วค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาก็เลยจะมาเตรียมฟักทองทำเมนูแกงฟักทองกันนะคะ ปอกเปลือกน้องเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทำการหั่นเป็นชิ้นๆ ได้เลย ทำการหั่นเป็นชิ้นใหญ่ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยจัดการทำเป็นชิ้นเล็กๆ ทีหลังค่ะ หั่นฟักทองให้ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาเริ่มทำกันเลย ใส่กะทิลงไปในกระทะก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็นำพริกแกงนะคะ ลงไปผัดกับกะทิได้เลย ผัดให้พริกแกงมีกลิ่นหอมๆ เลยนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยใส่เนื้อหมูสามชั้นลงไปนะคะ ผัดน้องให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ตามไปด้วยฟักทองที่เราได้เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ปรุงรสให้น้องอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็เพิ่มน้ำลงไปด้วยค่ะ ใส่ใบโหระพานะคะ รอสักพักหนึ่งก็จะได้แล้วค่ะ และนี่เราก็มาเตรียมกินข้าวเช้านะคะ เราก็จะไปไร่กันแล้วค่ะ ไปถึงไร่กันแล้วนะคะ วันนี้งานที่ไร่นะคะ เราก็จะไปใส่ขี้ไก่กันนะคะ เราก็จะต้องมาแบกขี้ไก่ในกองนี้นะคะ ขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปใส่ดอกหอมข้างบนค่ะ วันนี้บรรยากาศที่ไร่ก็ดีมากๆ เลยค่ะ เหมาะกับการมาใส่ขี้ไก่มากเลย นี้เรากับน้องสาวก็แบ่งงานกันนะคะ น้องสาวก็จะเป็นคนแบกขี้ไก่ค่ะ และนางก็เป็นคนหนึ่งที่แข็งแรงมากเลยค่ะ แบกตั้งสามกระสอบเลย ส่วนเราก็มาจัดการส่วนของการใส่ขี้ไก่นะคะ อันนี้น้องสาวก็แบกมาข้างบนแล้วนะคะ แต่ถ้าเราจะใส่เราก็ต้องไปแบกเองมาใส่ต่อค่ะ กระสอบหนึ่งก็ไม่ค่อยหนักนะคะ น่าจะประมาณ 10 โลได้ค่ะ ระหว่างนี้ก็นั่งพักกินน้ำไปก่อนนะคะ มีน้องๆ ก็อยากจะเห็นนะคะว่าไร่เรามีประมาณเท่าไหร่ยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความชันของไร่นะคะ ชันไม่ชันทุกคนดูเอาเองเลย นี่ก็คือด้านบนไร่เลยนะคะ ข้างบนนี้ก็จะถ่ายมาไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ ช่วงเย็นเราใส่ขี้ไก่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลยพากันไปเด็ดดอกหอมต่อเลย